ในโลกที่ผู้คนเฝ้าแสวงหาโชคลาภ คำอธิษฐาน และความปลอดภัยจากสิ่งเร้นลับ ยังคงมีพระภิกษุผู้หนึ่งที่แม้ร่างกายจะอยู่ในวัยชราเกิน 100 ปี แต่จิตใจกลับเข้มแข็งกว่าสายฟ้าฟาด ท่ามกลางป่าอันเงียบสงบในจังหวัดศรีสะเกษ มีวัดเล็กๆ แห่งหนึ่งที่กลายเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของผู้คนจากทั่วสารทิศ เพราะที่นี่คือสถานที่จำพรรษาของพระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ผู้ได้รับสมญานามว่า เทพเจ้าแห่งโชคลาภ พระอริยเจ้าแห่งศตวรรษ ผู้มีพลังจิตบริสุทธิ์เกินคนธรรมดา แม้อายุเกิน 100 ปี ก็ยังคงนั่งสมาธิได้ไม่หวั่นไหว พระเถระผู้เรืองฤทธิ์จากวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ ผู้สร้างวัตถุมงคลด้วยพลังจิตบริสุทธิ์ และเหล่าผู้ศรัทธามากมายต่างผ่านพบปาฏิหาริย์จนขนลุก สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ทางช่องส่องปาฏิหาริย์ขอนำเรื่องราวของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ตำนานพระเกจิจิตเหนือโลก สร้างพระด้วยจิตบริสุทธิ์ ปาฏิหาริย์ของแท้จากรุ่น 100 ปี มาเล่าสู่ท่านฟัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ หลวงปู่หมุน เกิดเมื่อปี พ.ศ. 2437 ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ที่บ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเป็นชาวอีสานโดยกำเนิด โตมาพร้อมกับครอบครัวชาวไร่ชาวนา หลวงปู่หมุนบวชเณรตั้งแต่อายุ 15 ปี และท่านได้บวชพระเมื่ออายุ 22 ปี ณ วัดบ้านจาน มีความมุ่งมั่นในทางธรรม ปลีกวิเวก เดินธุดงค์เพื่อแสวงหาความหลุดพ้น ท่านเคยศึกษากับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต และหลวงปู่เสา กันตสีโล พระผู้เป็นอาจารย์สายกรรมฐาน ชีวิตของหลวงปู่หมุนไม่เคยมีคำว่าสะดวกสบาย แต่เต็มไปด้วยการฝึกจิตฝึกใจ ฝึกธรรมฝึกวัตร ท่านไม่แสวงหาชื่อเสียง แต่ชื่อของท่านกลับดังไกลเกินศิษย์อาจารย์หลายรุ่น วิถีสมถะและความเข้มงวดทางจิต หลวงปู่หมุนฉันมื้อเดียวตลอดชีวิต ท่านนอนน้อย นั่งสมาธิวันละหลายชั่วโมง สละความสะดวกทุกอย่าง ไม่แม้แต่จะใช้ไฟฟ้าในกุฏิ เดินเท้าเปล่าทุกวันจนกว่าเท้าจะแตกก็ยังไม่หยุด แม้อายุล่วงเลย100 ปี หลวงปู่ยังคงปฏิบัติธรรมไม่หยุด ศิษย์ได้กล่าวไว้ว่า ท่านไม่เคยมีคำว่าเหนื่อย ท่านพูดเสมอว่า ร่างกายอ่อนแอได้ แต่จิตใจต้องเข้มแข็ง แกร่งยิ่งกว่าเหล็กไหล การสร้างวัตถุมงคลด้วยพลังจิตบริสุทธิ์ของท่าน หลวงปู่หมุนไม่ได้ใช้เครื่องปลูกเสกใดๆเลย ปลูกเสกวัตถุมงคลด้วยสมาธิจิตที่แน่วแน่เท่านั้น ท่านสามารถนั่งสมาธิไม่กินไม่ดื่มหลายๆวัน และไม่ให้ใครเข้าใกล้ขณะที่ท่านปลูกเสก เพราะจิตต้องนิ่งจนสุดขีด คนที่เคยอยู่ในพิธีปลูกเสกของหลวงปู่ ต่างก็กล่าวเหมือนกันว่า ในช่วงเวลานั้น อากาศหยุดไหล ทุกอย่างเงียบราวกับโลกถูกหยุดไว้ เมื่อหลวงปู่ลืมตา ทุกคนต่างก็รู้ทันทีว่า พระเครื่ององค์นั้นไม่ธรรมดาแน่นอน เรื่องราวปาฏิหาริย์จากพระเครื่อง เรื่องจริงที่เล่าขานแบบไม่จบไม่สิ้นของหลวงปู่หมุน ปาฏิหาริย์รถชนแหลก คนปลอดภัยหมด ชายหนุ่มขับรถจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ รถเสียหลักชนต้นไม้ รถพังยับทั้งคัน แต่เขาและคนในรถรอดปลอดภัย เพียงพระหลวงปู่หมุนที่แขวนคอแตกออก แต่รอยนั้นเหมือนรับแรงแทนคน ปาฏิหาริย์ทหารชายแดนพ้นจากกระสุน ทหารพรานที่ชายแดนใต้ ถูกกลุ่มโจรยิงกระหน่ำด้วยอาวุธหนัก เขาหลบอยู่ในพุ่มไม้ พร้อมพระหลวงปู่หมุนรุ่นแรกในกระเป๋าเสื้อ ปาฏิหาริย์ก็คือ ไม่มีแม้กระสุนเฉียดใกล้ร่างของเขาเลย ปาฏิหาริย์เด็กตกน้ำรอดอย่างเหลือเชื่อ เด็กชายอายุ7 ขวบ ตกคลองน้ำเชี่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี ปู่ย่าบอกว่า เด็กแขวนเหรียญหลวงปู่หมุนไว้กับคอ เมื่อเวลาผ่านไป 20 นาที มีคนพบเด็กนอนบนโขดหิน รอดปลอดภัย พอเด็กฟื้นเด็กได้พูดว่า คุณตาห่มเหลืองยืนเรียกให้หนูขึ้นมาที่นี่ วัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงปู่หมุน พระที่หายากจนราคาทะลุหลักแสนในปัจจุบัน เหรียญหมุนเงินหมุนทองปี 2543 เชื่อกันว่าเรียกโชคลาภให้ไหลมาไม่ขาดสาย พระกริ่งชินบัญชรแสยิด 109 ปี เชื่อกันว่าเด่นด้านเมตตามหานิยม ตะกรุดโสรสมงคล ผู้แขวนพ้นภัยจากอุบัติเหตุและภูตผีปีศาจ และผ้ายันมหาโภคทรัพย์ เชื่อกันว่าบ้านไหนมีติดไว้จะไม่ขาดเงินไม่ขาดทอง พระของหลวงปู่หมุนไม่มีใครกล้าดูถูก เพราะไม่ใช่แค่แรงครู แต่คือแรงจิตบริสุทธิ์ของแท้จากผู้บรรลุธรรม หลักคำสอนอันทรงพลังเตือนใจมาถึงคนรุ่นหลัง ดีแล้วจะได้ดี ไม่ดีแล้วจะได้ดีไม่มีในโลก หลวงปู่สอนให้ทำดีโดยไม่หวัง ให้มีสติไม่หลงกับโลก ท่านบอกว่าไม่ต้องตามหาสวรรค์ ให้ทำใจเราให้สงบ สวรรค์อยู่ตรงนั้น และวาระสุดท้าย และตำนานที่ไม่สิ้นสุดของหลวงปู่หมุน หลวงปู่ละสังขารในปี 2546 ด้วยอายุ 109 ปี ร่างกายของท่านไม่เน่าเปื่อย เป็นอมตะ ปัจจุบันวัดบ้านจานได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีผู้คนเดินทางมาไม่ขาดสาย เพื่อมาขอพร ขอโชค ขอลาภ และความสงบ แม้ร่างกายของท่านจะดับ แต่จิตของท่านยังคงอยู่ เสียงคำสอนยังดังก้องในใจของคนที่ศรัทธา พระที่เสกด้วยจิตจึงเป็นสิ่งที่ปกป้องได้ แม้ในวาระวิกฤตที่สุดของชีวิต ชีวิตของหลวงปู่หมุน คือคำตอบว่าศรัทธาไม่ได้สร้างจากคำโฆษณา แต่เกิดจากความจริง ความดี และพลังแห่งจิตที่ไม่ยอมแพ้ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล พระอริยสงฆ์ผู้มีชีวิตยืนยาวเกินศตวรรษ แม้ร่างกายจะแก่ชรา แต่จิตของท่านกลับแกร่งกล้ากว่าภูผา ท่านไม่ได้สร้างพระด้วยแค่ดิน โลหะหรือพิธีกรรม แต่ท่านสร้างด้วยพลังจิตที่บริสุทธิ์ จากการบำเพ็ญเพียรมาไม่ต่ำกว่า 80 พรรษา พระเครื่องที่ผ่านมือท่าน บางองค์ทำให้คนรอดตายจากอุบัติเหตุอย่างปาฏิหาริย์ บางองค์ทำให้คนที่หมดหวังกลับมีแสงสว่างในชีวิต บางองค์แม้คนไม่ได้แขวน แต่แค่นึกถึงก็พบความคุ้มครองอย่างน่าประหลาดใจ และคำพูดหนึ่งเดียวของหลวงปู่ยังคงสะกิดใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือ ดีแล้วจะได้ดี ไม่ดีแล้วจะได้ดี ไม่มีในโลก คำสอนนี้ไม่ใช่แค่เตือนสติ แต่มันคือกระจกสะท้อนกรรม สะท้อนทางเดินของชีวิต คนที่ยึดมั่นในความดีย่อมมีแรงครูปกป้อง ไม่ต้องเสก ไม่ต้องบนบาน แค่ทำดีอย่างแท้จริง ผลย่อมกลับคืนมา แม้หลวงปู่จะละสังขารไปนานหลายปีแล้ว แต่เรื่องราวของท่านยังถูกเล่าขานไม่รู้จบ ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ หลายปาฏิหาริย์ หลายคำสอนที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมาก่อน และในตอนต่อไป เราจะพาคุณย้อนกลับไปยังป่าลึก ที่ท่านเคยธุดงค์เพียงลำพัง เผชิญภูตผี สัตว์ร้าย อาถรรพ์ และบททดสอบแห่งธรรม ที่แม้แต่พระอาจารย์ผู้เรืองเวทในยุคนั้น ยังต้องยอมศิโรราบ อย่าพลาด เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของหลวงปู่หมุน ผู้เสกพระด้วยจิต จนธรรมะแผ่ไกลเหนือความตาย และก่อนจากกัน หากคุณศรัทธาในสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่หัวใจรู้สึกได้ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะเรื่องราวของพระผู้เปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ ยังรอให้เราเล่าต่อในตอนหน้าอยู่นะครับ